ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าพระอาจารย์หลวงพ่อสร้างพระมหาเจดีย์แห่งนี้ขึ้นมาเนี่ยล้วนมีคติธรรมแฝงอยู่ทั้งนั้นนะครับ ตามที่เราทราบความสูงของพระเจดีย์ก็คือ เก้าสิบสี่ เมตรกับ
แปดสิบเจ็ดเซนติเมตร
เก้าสิบสี่ เก้า ก็มาจากคำว่านวโลกุตตรธรรมเก้า คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง เก้า ใช่ไหมฮะ สี่ก็คืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคจุดแปดสี่แปดก็คือมรรคมีองค์แปดนับไปตั้งแต่สัมมาทิฏฐิถึงสัมมาสมาธิเจ็ดก็คือโพชฌงค์เจ็ดเริ่มไปตั้งแต่สติสัมโพชโชธรรมวิจยะสัมโพชโชวิริยะปีติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขา
ตอนนั้นกำลังบ้าอวกาศกัน
อ๋อ
อวกาศครับยิง ไปดาวนั้นดาวนี้ไปดวงจันทร์ไปเนี่ย
โอ
ผม้ก็บอกเขาเขียนรูปยานอวกาศของเรา
มียานอวกาศด้วยเหรอครับ
รูปสุดท้ายนู่นเป็นยานอวกาศเป็นทรงไทยเนี่ยนะเหมือนราชรถแต่ว่ามี
อ๋อ
มีซุ้มเป็น
ครับ
เป็นเป็นครอบแก้ว
อ๋อ
ผมบอก ความคิดนะความคิดก็ประมาณนี้ว่ามนุษย์แม้จะไปได้ในอวกาศ แต่ไม่ก็ไม่อาจข้ามพ้นความเกิดแก่เจ็บตายไปได้ ประมาณอย่างนี้ต้องไปอ่านดูทีผมแต่งไว้แล้ว
ผู้ที่ทำให้พวกเราได้เห็นภาพชัดเจนนั้นคือท่านอาจารย์ช่วงครับปรบมือท่านอาจารย์ช่วงอีกครั้งครับ